รู้ไหม ผอมผิดวิธีร่างกายพังได้จริง ฟังให้จบนะคะ เนื้อหาวันนี้ได้มาจากหนังสือ Why We Get Sick ของดรเบนจามิน บิกแมนค่ะ คิดว่าอดอาหารแล้วผอมคือดี ระวังคุณอาจกำลังทำร้ายร่างกายระบบเผาผลาญแบบตัวเองไม่รู้ตัว งานวิจัยพบว่าการลดแคลอรี่หนักๆ เช่น กินแค่ แปดร้อย แคลต่อวัน อาจทำให้น้ำหนักลดก็จริง แต่กล้ามเนื้อหาย อินซูลินดื้อหนักกว่าเดิม ร่างกายก็เครียดหลั่งฮอร์โมนอินซูลินฮอร์โมนความเครียด คอร์ติซอลทำให้กล้ามเนื้อดื้ออินซูลิน คือแม้แต่คนที่ผอมมากแบบ anorexia ค่ะ ก็ยังดื้ออินซูลิน แปลว่าผอมมันไม่เท่ากับดีเสมอไป ที่น่ากลัวคือยิ่งดื้ออินซูลิน ยิ่งเผาผลาญไขมันไม่ออก ยิ่งอ้วนกลับมาแรงกว่าเดิม อย่าผอมแบบพังควบคุมอินซูลินเท่ากับทางลัดสู่การลดไขมันแบบยั่งยืน ใครอยากรู้ว่าเริ่มยังไงพิมพ์ว่าสนใจนะคะ เดี๋ยวแจงส่งแนวทางให้ค่ะ